สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกนะครับ กับเลขเด่นรายวันกับอาจารย์วันเดอร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเลขเด่น เลขมงคลประจำวัน ในการนำไปเสี่ยงโชคหวยฮานอยนะครับไปครับ เราไปดูผลรางวัลเมื่อวานกัน ผลรางวัลฮานอย ยี่สิบสาม สิงหา สองห้าหกห้า นะครับ นอยพิเศษ สี่แปดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ นอยปกติ สี่สามเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจาะสามเจ็ด นะครับ นอย vip ครับ แปดหกแปด สองสาม นะครับ เข้าฟันเด่นสาม นะครับเราไปดูเลขเด่นวันนี้กันเลยครับ เลขเด่นเลขมงคลวันนี้นะครับ กลุ่มเด่นนะครับ กลุ่มเลขเด่นของวันพุธนะ ที่ ยี่สิบสี่ สิงหา สองห้าหกห้า นะครับ กลุ่มเลขเด่นวันนี้เลขมงคลนะครับ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ด นะครับ กลุ่มเด่นเลยวันนี้ เด่นตัวเดียวครับ วันนี้ฟันเน้นๆฟันเด่นๆสำหรับสายวิ่งรูดนะครับ วันนี้อาจารย์ฟันไปที่สี่นะครับ เด่นสี่สำหรับชุดเจาะนะครับ เจาะรวมครับ วันนี้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ด เจาะเน้นๆ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ห้าสี่ แล้วก็เจ็ดสี่ นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม เลขเด่นรายวันกับอาจารย์วันเดอร์ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ